ได้หยังกินแลงเรามื้อ
เชียงเทศเตรียมแล้วตอนนี้พี่น้อง อันนี้เป็น นี่ครับข้อหมู เราจะเฮ็ดน้ำตกคอหมูย่างกินมื้อนี้ต้มยำซี่โครงพี่น้องมาเบิ่ง หามๆนิดนึงพี่น้องแล้วเฮาสิ แต่ว่าถ้าเฮาสิ ไปต้มนะพี่น้อง มันสิออกมันๆ ซุปกระดูก ประมาณชั่วโมง ครับ มันอันนี้ผสมน้ำปลา ครับได้บ่
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม
ได้หยังกินแลงเรามื้อ
สวัสดีตอนยามแลงพี่น้อง เชียงเทศเตรียมแล้วตอนนี้พี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตั้งฉ่ายแล้วก็ใบกะเพราอันนี้หอม บัวกับผักชีจีน พี่น้อง อันนี้เป็น นี่ครับข้อหมูย่างล่ะแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นน้ำตกคอหมูย่างนำ นะครับน้ำตกคอหมูย่าง เฮาสิเฮ็ดน้ำตกคอหมูย่างกินมื้อนี้ครับ ต้มยำซี่โครงพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับซี่โครงนี่ผมเอาต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องเฮาจั่งสิเอาพวกตะไคร้พวกหยังมาใส่มัน ประมาณจัก
พี่น้อง ย่าง
นี่ครับผมสิย่างให้มัน หามๆนิดนึงพี่น้องแล้วเฮาสิจั่งเอาไปหั่นๆแล้วเวลานั้นเฮาจั่งสิมา รวนน้ำอีกเทื่อนึง
พี่น้องบ่เห็นหน้าว่าซั้นเพิ่นว่า เปิดไฟแหน่พะนะ
ครับเฮาย่างประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
เข้าใกล้บ่ได้เด้อพี่น้อง
ย่างประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเอาไปรวนน้ำอีกเทื่อนึงอยู่ รวนน้ำเฮาสิไปอูเอาอีกเทื่อนึง เนาะ ครับพี่น้อง นี่เฮาสิมารวนน้ำซุปเพิ่น รวนให้สุกเลยพี่น้องแต่ว่ามันสิมีสูตรหนึ่ง เฮาสิใส่อันนี้เลยพี่น้องใส่ข้าวคั่วไปเลย เฮ็ดน้ำตก สูตรที่ ร้านลาบเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่า ห่าลางเจ้าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่แต่ว่า เฮ็ดสูตรนี้มา มันสิเฮ็ดให้มันสิเหนียวหนุบหนับเดะพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้เราได้แล้วนี่ มันมืดมันบ่เป็นหยังดอกมันบ่เห็น
เห็น อ่ะ
เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ บ่เผ็ดเด้อพี่น้อง
ผู้อยู่ใต้ร่มเด้อเทสูงหลาย <laughs>
พี่แจ็ค
โอ้
โอ้มันหลายเดะหมูหลายหลายพี่น้อง ไม่น้อยๆเด้อ กินเฮ็ดเป็นขมดีกว่าเนาะ
ครับ ผมจักหน่อยก็ดี
เฮ็ดขมเด้อพี่น้อง
โอ้ อยู่ไสล่ะเรา มื้อนี้เฮ็ดขมพี่น้อง
ครับ แต่บ่แม่นดีหมูเด้อพี่น้อง ดีน้องพร จักแม่นเพิ่น
แต่เพิ่นเฒ่าบ่เฒ่าเอิ้นเป็นน้องอย่างเดียว
แม่น
<coughs> ว่าน้องความมาหลายปีแล้วบ่เป็น
ฮ้วย ใหญ่ขึ้นมาก็ได้ยินแล้วเดะน้องพร
เอิ้นแม่ใหญ่พรนั่นล่ะ
ครับสังเกตว่าน้ำตกเพิ่นสิเน้นเป็นพวกน้ำข้าวคั่วข้นๆเด้อพี่น้อง มันสิออกมันๆครับนี่ ได้แล้วครับ
แซ่บแล้วพี่น้อง หม้อต้มเราทันปรุงเดะเนาะ
หน่อยหม้อต้มต้องเอาทีหลัง ต้มน้ำซุปพี่น้อง อันนี้เราเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิไปคั่วต้มเด้อบัดนี้พี่น้อง
เห็นดังไฟไว้
โอ้หอมหอม
ซุปกระดูก
ต้มสุก
ประมาณชั่วโมงนิดๆพี่น้อง
โอ้ จับแขนได้เด่น
อันนี้เราก็สิได้เพียคุณลังคุณแจ่วนำ คนกินกินกระดูกบ่ได้อยู่แล้วเพิ่นสิได้เป็น บริหารแข้วเพิ่นเล่น เพิ่นก็ได้รับเศษเราง่ายๆ
<chuckles>
เนาะ ชิมเบิ่งก่อนว่าเปรี้ยวบ่ เปรี้ยวอย่างดีเลยพี่น้อง น้ำปลาครับ
น้ำปลาปลา
น้ำปลาปลา
แจก
เข้าอยู่บ่
เยี่ยมแล้วครับ
อ่ะ
อะไรต้นทุน
ป๊าดเป็นไดน่ากินแล้วล่ะจ้ามื้อนี้พี่น้อง
เนาะ หลายเลยถามขึ้น
กินหลายเลยเถอะมันคืนว่าติกินน้อยเดียวก็คืนน้อยเดียวคือเก่าล่ะพ่อใหญ่
ผักขะแยงบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมั
คร บพี่น้อง
มาเด้อครับมากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ก็ได้
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
พ่อแม่พี่น้องแซ่บๆกันเด้อมาปั่นมาแล้ว
นี่ปั่น
เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นนะครับเพิ่นกินข้าวกินน้ำเบิดทุกคนเลยครับ อยู่ในที่เฮาก็กินจังซี่ล่ะ
โอเค ลุยบัดนี้ครับพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำ
ฮะ
โอ้ยพอปลอมแล้วสิบ่ถึง
กันนะครับผม
มันสิถือน้ำปลาแล้วเดียว
พอไปเด้อ
อืม
บ่เผ็ดเด้อยายมุ้ยบ่เผ็ดบ่เผ็ด
สดเอาเลย
ได้ยินสุกแซ่บได้บ่
โอเคเลย
ยังโขกยังบาน
แย่งโน่นมั้ง
<laughs>
โน่นกับโคกันเดียวกันแม่นบ่
แล้วเพิ่นมาเขาแห้งโขกเนาะ
ผักกะแยงโขกมันสิเป็นนั่น
อื่นว่าสิลงไปเบิ่งสายน้ำล้นอยู่ดอก
ต้นแหล่ๆบ่แม่นบ่
เอามา
เมื่อ
อืม
เขาออกมาใส่กระถางเดียวมั้งแต่เขาเอาเยื่อนพงแท้แท้
เขาเจ้า
เขาเก็บน้ำขังแท้แท้มันจะหอมกว่านี้เด้
ตันฝายเด้อครับบ้านเฮา
ปลาหลอก
ไปเบิ่งทะเลเด้อมื้ออื่น
ว่ามันเดือดร้อนเพราะกับพังนี่เขาเหรอ
เขาเจ้าทดลองอยู่
เขาเจ้าทดลองเบิ่ง
มันจะกำลังหนูร่องยาอยู่ครับ
เออบ้านเขาเขาสิมาฟัง
มันหัวไปแล้วเนาะ
ข้ามคืนนะบุแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนบ่ทันตกบ่เป็นหยังดอกให้ฝนตก
มันหัวมันเดือดไปแล้ว
คันฝนตกแรงๆ
แล้วกันฝนมาอีกก็บ่เป็นหยัง ครับ
คือเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิบ่ให้พังดอก
ครับ
เพิ่นสิเปิดน้ำให้
ถ้าฝน มันมา ดีคักๆนี่เดือนที่เวทเดือนที่2คนแล้ว
คือเพิ่นสิ
มันตอนเดือดร้อนเขาสิเกี่ยวไม่เข้าใจ
กะเอาไว้ซ้ำ30เซนเนี่ย
แม่
เพิ่นสิเปิดน้ำให้เพื่อว่าประตูน้ำเฮามันมี
เพิ่นก็สิเว้ากันแล้วล่ะ
เพิ่นสิเปิดให้
บ่เพิ่นสิคั่นไว้ส่ำนั้นคันมันล้นก็คือให้มันล้นเลยแม่นบ่
บอกกับชลประทานแล้วล่ะจังเฮ็ดได้
ให้มันล้นลง
ก็คือเพิ่นจะกำหนดแค่
เดือนที่เวทเดือนที่2คันน้ำมันเดือดร้อนมาเพิ่นก็เป่งคือเก่าล่ะ
ระดับมันต้องการนั่นล่ะถ้ามันหลายกว่านั้น
เปิดประตู
เพิ่นก็เปิดให้
อืม
มันสิบ่มีปัญหาหยัง คือน้ำ
มันเปิดได้ดีอยู่แล้ว
บ้านเฮา
เจ้าหอดเดือนที่ไปเดือนสอง
หรือว่าตำบลเฮานี่
มันทางของแจ้งหมดแล้วที่ยากอีกเปิดลงไปนะเจ๊
มัน สิบ่พอใช้
โอ้น้องอือ
มันทางห้องแจ้งทางหน้าไว้หำหัว
ถ้าเปิดทางนี้ก็โวยทางนี้ก็บ่ให้บ่เอา
เออ
ก็โวยคือกัน
อืม
บ่แม่น ก็คือ น้ำทางห้องแซงนี่เขาเปิดซีได้
นั่งกันที่เออ มากินพอหมูยังเสียบ
มันเป็นดอดถอดกันไปอยู่ เขาบ่ท่วมดอกคันฝนทำนี่นี่ จ้างก็บ่ท่วม
ทางผลขาดผักหยังบ่ เอาบักเขืออีกบ่
บ่
มันไม่มีอ่ะ เกี่ย กระดูกก็ถือไปเห็นว่ามันเย็นนี่ครับเรา ว่าอะไร
<laughs> มันเย็นแล้วเด้อยายสุกนี่นะ
เอามาว่างไว้สิดิ
โกสมก็น้ำมาเฮาอยู่บ่แม่นบ่วะ
เหมือนมันไปใจพูดหมดอะตะโคราชผมว่าตะโกสม
เขาเจ้าว่าบ่มีน้ำอยู่เชียน ปีนี้แล้งเด้
อ้าว
ถ้าอยู่ขอเดียวนี้เป็นที่สองกันพอมัน
คือสิมีไผ คือว่าน้ำซีหลายอยู่
โกสมบ่มีเลยโกสมบ่ได้
เนี่ย
อืม
ที่เมียงหรอกแต่ว่าของเขามัน น้ำแถว นี้แถวบ้านย่างแกดำแถวนี้ลงมา
ชัยภูมิก็บ่มี
เนี่ย ของผมไม่แถวดีแถวเดียว
อ้าวแสดงว่าฝนดีแต่สารคามติแม่
มันดีหมดช่วงโกสมมา หาว่าปีมานี่ ฝน
ในน้ำโคราชชัยภูมิท่านมีฝน
บ่
ไปทางรีนไป
น้ำเจียงเขาเจ้า
ส่งเขาเลย
มันแรงหลายเขาเจ้าจนได้ขอน้
เนี่ย
ต้องเสียบอ่ะ
ำโกสม ขอปล่อยน้ำคลองมาใส่เขาเลยน้ำ
เสียบเนาะเสียบคนนะ
ปิดน้ำซี่ด้วย
ไปสุก
น้ำไปท่วมโกสม
กินหลายๆคันได้ซดน้ำก็แซ่บ
ฝนมันหน่อยมันบ่ ดี
ใส่สมุนไพรบ่
ไปอยู่
ลืม
<laughs> กินลงทีหลังก็ได้ <laughs>
โอ้ย บ่ต้องสมุนไพรก็ได้ดอก <laughs> กระดูกเพิ่นสิออกหวาน
หมูจูด
มันไฟผ่านรอย่อเจ้า
ปีกายนี่มันปลาหลายย้อนน้ำมันท่วมเด้อปลามันหลาย
แม่นอยู่ดอก
ถ้าน้ำบ่ท่วมมันก็บ่หลายเด้มันก็มีอยู่ว่าบุญมี
พอปอมนี่ไปเขา
ปีนี้ก็หลายกว่า
ไปไทยกำลังหลายดีนะ
หือ
ปีนี้ก็หลายอยู่
ไทยกำลังหลายมันได้ดังเลยบอกหลาย
น้ำ
เพิ่นใส่ดังได้อะ
เออเดี๋ยวบอกหลายเลย
ปีนี้ก็หลายอยู่น้ำมัน
เขาสั่นจะมาปลดบ้านปลดบ่ได้เลย
ปีขายน้ำมาเอาแจกปีนี้มันน้ำมันมาเอากวางโพด
เดี๋ยวหลาย
ให้มันหลายโลด
ป่ามันเลยสะกันเลยว่ารู้ว่ามันหลายมันหน่อย
ทั้งวันใหญ่เด็กท้องสามแม่สามสิสามนิ้ว มาทำสิเด้ทำสามนิ้ว
ตัวน้อยๆเห็นอยู่ผมเฒ่าผมไปเบิ่งอยู่
ให้มันหลายโลดเพราะว่า
นี่ตัวน้อยๆ
ซุ่มหมูมีหรอต้นกูต้นใหญ่หนึ่ง
ตัวซ้ำๆอยู่เพื่อจะกินใบไทย
แม่น ตัวน้อยๆผมไปเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่
ต้องซ้ำที่อยู่ เนี่ย
ตัวหอดยามมาออกมันก็ใหญ่
ก็พอดีแล้วหน้าแล้งใหญ่พอดี
เดี๋ยวแรงปีนี้เราพอเฮาเห็น
ครับ
มันหาแบบนั้นยังบอกว่า มันแล้วผมมองหมดเลย
ให้แม่ใหญ่มื้อไปขายอยู่ข้างทางพู้นล่ะเนาะ
บ้านบ่ค่อยไป
เขาสิซื้อบ่บุ
กางเต็นท์ขาย
เขาสิซื้อบ่บุหน้าบ่ยิ้ม
ไปเถอะ
อยู่ท่าตูมผัวเป็นผู้หาเมียกางเต็นท์ขาย
บ่
เนี่ย
อืมอือฮึ
อ่า
อันใดบ่เผ็ดติ
อืม
ลูกโดดว่ะ
บ่เผ็ดเลย
เดี๋ยวฟังมึงก่อน เอามายาย
เอาปั่นเขาไว้ครับเนี่ย
อืม บ่เผ็ด
ไม่ไหวกินหล่นมุ้งเจ้า เจ้าอะไรมันจะหมด
เบิดนี่ก็
ว้า
เอ้า
เมียนอน
กองข้าวสิเบิดติ
บ่
บ่สุด
อืม
เอาขึ้นไปเนี่ย
เสียอยู่กองนี่หลายเด้อ
หลาย หลาย
ว่าฝนปีนี้เบิ่งแล้วพายุมันบ่เข้า บ่เข้านะ
นั่นคือมันเขาเหลือชีวิตที่สองพอ
มันก็มีเท่านั้นล่ะถ้าบ่มีก็คือบ่มีน้ำท่วมปีนี้
อืม
มันก็ยังไคกว่าปีกายอยู่เดะเนาะปีนี้ฝนแรงกว่าปีกายบ่แรงจั่งซี้นะ
อืมเนี่ย
ฝนแฮงทางพุ้น
ปีกายฝนแทบบ่ตกอยู่นี่
มันแฮงทางอุบล
แต่ว่าท่วมซื่อๆปีนี้ฝนดีคัก
บ่เลย ฝนดีทางโคราชทางชัยภูมิปีกาย
เออ
ปีนี้บ้านนี่ฝนดีเด้อ
เขางามไปท้องเหมือน
บ้านนี้บ้านเราฝนดี
เขางามไป
งาม
กันทางฝนดีใส่กันอีกงานเขา
งามเลยเตี๋ย
บ้านปุ๋ยอีกอยู่
เลยเฮา
เดี๋ยวเอาหมูตันหยาวไปดำเลยหมูนั่นบ่
บ่
หมูกาไปเทนเหมือน
ก็เอาไว้หั้นล่ะ
อืม เอาว่าจนถือว่ามีเขาก็มีอยู่
มีอยู่
แต่ขนาดหน้าไอ้วันแฮ่งเละกว่านั้นเนาะ
อืม
หญ้ายังตายล่ะข้าวก็ยังไงแล้วแหม
เออแม่น
บ่อยากมันท่วมหรอกว่ามันเสียหาย เสียหายพี่น้องเขาเจ้าให้เจ้านะ
บ่หยังดอกเหลือโตนผู้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวเนาะ
สิหายเบิดล่ะพ่อผมเอาตัว
เรื่องน่ะเนาะ คือเขาสิกินบ่ปีบ่มันเหมือนหน่อยเด้
สมัยสมัยซุมื้อเขาเจ้าเฮ็ดแต่นาขายเนาะ
อืม
สมัยเก่าแต่กี้เขาเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ดหยังซื่อเนาะ
บ่มันบ่หมดง่ายหรอก
ถูกน้ำท่วมคักส่ำไฟไหม้บ้านพู้นแหล้วเนาะ
อืม
เขาหยิบบ่ขายเด้อแกเฮ็ดไว้ท่ากินซื่อ เอาขึ้นหลอกขึ้นเหล้าใส่เหล้าไว้ท่ากินเป็นปีๆซื่อ
มันเจอ
ผู้นาหลายอีหลีเพิ่นยังได้ใส่ข้าวจ้าวขาย
ขายก็ขายส่วนน้อย
ขายก็ขายโลละ10สลึงหนึ่งเนาะ
แม่น ผู้เพิ่นนาหลายอีหลีผู้เพิ่นรวยอีหลีเพิ่นจั่งขาย
ต้องไปสุกหน้าหมักทิพเก็บไหลกับว่าไข่ดิ
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่
เออก็ขึ้นเหล้าอย่างเดียว
หลายแม่อันเราอ่อนๆอยู่
เดี๋ยวเราจะได้ใส่ซ้อมเนาะ
เออ
แม่น
ไปสุกหลายเลย
เฮ็ดซ้อมไว้แต่หลังเรือนเนาะ
อืม
ห้องเรือนนั่นก็เต็มอักแยะ
ใส่เหล้าใส่หยังไว้ บ่ได้เดือดร้อนว่าสิเว้ย ไปขายโรงสอกโรงสีบ่ได้ไปขายเข้าขึ้นบ้านให้จบ บ่ได้ว่าสิไปขายครับสมัยแต่กี้ ซุมื้อนี้ ว่าขายก็บ่ได้ว่าเป็นหนี้
มีทั่วก็จอ
นะครับรถเกี่ยวเนี่ย
ขายใช้หนี้ หนี้บ่ซุอย่างแหล้ว
อืม
แม่นบ่
อืม
ก็เริ่มเกี่ยวกันเนาะ มันเกี่ยว เอาขึ้นมาแล้วคือจบ
ไม่ขึ้นง่ายดอกเสียว
หาหลัดงัวหลัดกล้วยถงนะพ่อสบายแห้งเนาะ ไม่ได้คือไปสิน้ำหนีน้ำสินเนาะ
ไม่ได้ขึ้น
ไอ้ก็ได้
เอาขอบกัน
พ่อใหญ่ปอมลุย10นิ้วเลย
เฮ้ยเราลุยเลยเสียบ
น้อยพ่อ
เราลุยเลย
ตอนแน่นอนรู้อย่างข่อย รู้ทันแล้วอยู่
ก็เฮ็ดจังซี่เนาะเสียมเด็ดนะ
เขากินจั่งซี้ล่ะ กระดูกเนี่ยเขาก็แคะกินจั่งซี้ล่ะ
เออก็เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะแซ่บกระดูก
แม่น
ไอ้ท้องกินหน่อยครับ
น้ำต้มกระดูก
คันบ่อยากลุยก็เอาเคียงมาบดให้มันมุนมาทั้งกระดูกพุ่นตัวเนาะ
<laughs>
เฮ็ดเป็นน้ำซุปบ่
อีกหมอนึงข้างหลัง
ตัวไม่เดี๋ยวว่า
อีกหมอนึงข้างหลังกำลังสู้แถวไหม ไปบ่อิ่ม
เออ
ลังหายแล้ว
นี่คือก่อนกับท่านตัวนี้
โอ้ยได้เห็นกระดูกนี่ถูกคิงคัก
นี่จงมาถามลังมานี่ยึด เดี๋ยวเป็นโล่ตัวตีนอยู่นี่
พากันเหียนบ่
ไปหาเห็นต้นว่าเด็กเอาแขวเห็นได้ไหมเนาะ
โอ้แขวจังเอาแขวใส่ไม่เห็นกับเบื้องแขว
เฮ้ย
เอาก้นซ่อนไหมยายสุก้นซ่อนน่ะ
ไปหา
ตักเอา
เรียกกินต้นนึงหันมาจ่องไหม
กันเนี่ยร้านนั้นร้านนี่ไหม
เสียดายเนาะต้องพยายามกินให้มันเบิด
เห็น แม่นอยู่ดอก เห็นบ่ได้ไหม
พู้นน่ะเห็นบ่พ่อใหญ่ปอมเลาอั่นโป้มือดุดเอาอยู่พู้นน่ะ
โอ้เมื่อกี้เขาอิ่ม
แทนในนี้กัน
เลาเสียดายเลาโป้มือดุดๆ <laughs>
มันหยามหยามได้กว่าเนาะ
บ่เปปานใด เป็นจังซี่
เดี๋ยวมันตีกระดูกครับ
พอดี
ที่คอในของคอนี่แม่นี่ก็ดึกไงเพีย
เหรอ
เขาอิ่มแล้วไหม
รดน้ำไหมแซ่บๆป่ะ
เอาเลย
พ่อใหญ่สุก
เอาหมักหนาวแล้วกินเหล้าเลยเสียบน้ำ
แซ่บแซ่บซดน้ำ
มาสดน้ำเลยเนี่ยน้ำไปนี่มากขนาดได้นี่
กินน้ำยาเลย
นี่แหละน้ำซุปจั่งซี้มันแซ่บ น้ำกระดูกมาออกมันสิหวาน
เอาพ่อใหญ่บัด เออเลาโป้มือดุดๆ <laughs>
เอาครับพี่น้อง บ่ได้กินตัวกินแต่กระดูกนะเฮา
เออ
เขาอิ่มแล้ว
ตัวกินเป็นตัวไปเลยว่ะ
เขาอิ่มแล้วเฮาก็สิ
เจ้อ
หาหลับหานอนมื้ออื่นเช้ามีเหี่ยมีแฮงทำการทำงานต่อไปตัวครับพี่น้องเฮาก็ได้ มื้อนี้เฮาก็ ลาพี่ลาน้อง แต่กันเด้อครับแล้วมื้ออื่นจังว่ากันเฮาได้ไปไสมาไสก็ได้สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ